เกินไปนะฮัลโหล
มันโดดยิงมันยังโดนหัวทุกเม็ดด้า
กูตู่แพ้ 7-1 ไอ้สัสมันก็เกินไปเพื่อนๆ
ไม่ใช่นะพี่ไอหนึ่งหัวนั้นน่ะมันโดดให้ผมยิงเฉยๆด้วย
มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยเว้ยนอกจากโปร
ยิงแล้วครับไม่โดนครับไม่โดน
Guys white यहाँ पे आ चुके हैं।
โอ้โหฟาร์มาร์นะครับ
ทุกคนดูนะครับดูนะฮะ อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยังบ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อมันท่อ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วมันจะมีใครที่เป็นราชายิงหัวแม่นกว่าตู่ได้ในโลกใบนี้กูว่ากูเจอแล้วแหละไอเนี่ยแหละไอไว้444เฮียอะไรเนี่ยมึงเกินไปนะฮัลโหล
มันโดดยิงมันยังโดนหัวทุกเม็ดด้า
เพื่อนๆฮะเรื่องนี้จะต้องเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังเมื่อช่อง YouTube 2,700,000 ติดตามโปหรือเปล่าผมไม่ขอสรุปนะครับทุกคนนะแต่เราจะมาดูให้เห็นกับตาไปเลยฟันต่อฟันตาต่อตาหนองต่อหนองมันจะเกินไปแล้วกูตู่แพ้ 7-1 ไอ้สัสมันก็เกินไปเพื่อนๆ
ไม่ใช่นะพี่ไอหนึ่งหัวนั้นน่ะมันโดดให้ผมยิงเฉยๆด้วย
คือเหมือนมันแบบว่าเหมือนมันประมาณว่า
ใช่ มันอยากให้แบบให้เราได้ฆ่าบ้างอ่ะ
อ่อนให้ดูเนียนเนียน
มันโดดมาให้เรายิงเลยอ่ะไอหัวนั้นน่ะ
มึงโอ้โห มึงไม่เนียนนะไปเรียนมาใหม่นะไว้444ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะเพื่อนๆคือเอาจริงๆนะเราพยายามคิดหาว่ามันจะเป็นอย่างอื่นได้ไหมแต่คิดแล้วหลายตลบมากมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยเว้ยนอกจากโปรนะฮะแต่ว่าโอเคแต่ผมจะยังไม่สรุปนะนี่เป็นความเชื่อเราเฉยๆเพื่อนๆลองดูคลิปนี้แล้วสรุปกันดูว่าเป็นโปรหรือไม่เป็นโปรนะฮะซึ่งก่อนหน้าที่ตู่จะเล่นเนี่ยคือเราเล่นทั้งหมด2เกมด้วยกันเดี๋ยวทุกคนจะงงซึ่งเกมแรกเนี่ยเป็นเกมที่บี้บิ๊กกิ X2 เล่นก็คือเกมที่อยู่หน้าจอตอนนี้ของทุกคนนะฮะส่วนเกมที่จบจากเกมเนี้ยเกมต่อจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นเกมที่กูตู่จะมาเล่นแทนนะครับทุกคนนะฮะซึ่งใช้ชื่อเป็นบิ๊กกิ
อ่า
X2 เหมือนกันก็คือเป็น ID พี่ตู่เพราะว่าเราเล่นจากเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันเกม1ต่อ1ยิงหัว stream ผ่านช่องอินเดียก็คือ Non Stop Gaming นะครับทุกคนฮะมีคนดูเป็นหมื่น What the fuck
มันเป็นหมื่นเลยอ่ะเยอะมาก
ย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าผมจะยังไม่ตัดสินนะฮะนี่เป็นแค่ความเชื่อของเราสองคนเท่านั้นนะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันแล้วทุกคนลองตัดสินดูว่านี่โปรหรือเทพโอเคไหมฮะพร้อมไหมน้องตู่ไปไหมเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูก่อนที่จะไปดูเกมของพี่กูตู่นะทุกคนนะ
โอเคครับ ขนาดเล่นเชิงแล้วยังไม่
OP guys, OP दोनों प्लेयर यहाँ पे।
ไหวเลยอ่ะ
ใช่คือเราพยายามที่จะแบบเล่นแบบคือเรา
เล่นแบบไม่โผล่แล้วอ่ะ
ใช่คือเรารู้เลยว่ามันโปรแน่ๆแล้วแต่คือเราพยายามที่จะเล่นแบบให้เราชนะมันให้ได้อะฮะชนะโปรให้ได้แต่ว่าก็ทุกคนก็ดูเองกันแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงไหนไอ้นี่มันเป็นยังไงมันเก่งขนาดไหนกันเชียวเห็นเขา ล่ำลือกันนักกัน
चलो गाइस आगे बढ़ते हुए अभी तो एक प्लेयर और यहाँ पे बचे
หนาว่า เดิน ผ่านคือตายโผล่คือตาย
में रह गए।
जी गाइस अगर थोड़ा सा भी यहाँ पे ओपन में रह गया और यहाँ पे हेडशॉट।
เห็นไหมฮะ
กระโดดแบบจริงๆจังหวะนั้นนะยิงไม่ได้นะครับขายังไม่ถึงพื้นเลยมันยิงแล้ว
ง่ายดายสบายหรือใครก็ตามมาเถอะต่อหมดไม่ไหวบนโลกใบนี้ไป
ใช่
เนี่ย 7-3 อ่ะเราได้3แต้มมาได้ยังไงวะน้องตู่
ไปเอา <laughs> ลอยตอนมันเผลอ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
มันเดินเดินมาก็ยิง
นี่ขนาดจัดการโปรได้เลยเหรอไอ้เหี้ยนี่เก่งเกินไปแล้วนะพี่ว่านะคลิปนี้ออกไปนะทุกคนนะมันต้องมีดราม่าประเทศไทยอินเดียแล้วก็อินโดแล้วก็แนวยุโรปแน่ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหาว่าไทยร้องโปรอีจ้ามันก็ดูกันเอาเองแล้วกันแหกตากันดูเองแล้วกันว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่
เฮ้ยทุกคน พี่แก๊สมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ส X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 อูจุน X2 กูตู่ X2 และพี่แก๊ส X2 2 2 2 2 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ส X2
นี่นะทุกคนนะเรากำลังจะเริ่มเกมที่2นะครับเพื่อนๆซึ่งในเกมนี้นะครับทุกคนนะเราจะเปลี่ยนตัวมาเป็นกู ตู่เล่นแทนนะ
चलो गाइस एक और हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं।
ครับทุกคนแต่ใช้ ID พี่บิ๊กกี้ X2 นะวัน
विकी तो कुछ बोल ही नहीं रहा
โกโต ที่ไม่
ยิง
भाई,
ว่าจะเป็นใครๆก็ล้มไม่ได้นะครับ
หัว ไม่ใช่ว่าใคร
ประเทศไทย
विकी तो कुछ
จะมาล้ม
stream
बोल ही नहीं रहा
กันง่ายๆ
มา
भाई।
นะ
หลาย ชั่วโมงก็ไม่มีใคร
वाइट को यहाँ पे खत्म करना चाहते हैं
เอาลงนะครับผม
विकी।
มึงโดนเขา 7-1 เนี่ย
70 พี่อันนั้นคือเขาโดดให้ยิงถ้าเกิดแม่นับตอนมันอ่อยให้อะคือ 70เลย
เอาทุกคนนะ <coughs>
อย่างอื่นเลยพี่แก๊สคือต้องบอกก่อนว่าผมก็ไปยิงกับยูทูบเบอร์ชื่อดังประเทศเขาหลายคนนะเนาะ
สายตาเลย เยอะมากถ้า 1-1 เราไม่เคยแพ้มาก่อนอันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้พูดเพื่อจะแบบว่ากูเก่งหรืออะไรยังไงนะ
ก็ ไม่ว่าจะ 5 ล้าน sub 12ล้านเราไหวหมด
แล้วเราก็เล่นเป็นเว้ยเราก็เป็นคนที่เล่นเกม Free Fire เป็นเราดูออกว่าอะไรมันเป็นยังไงกูเล่นเป็นนี่ไม่ใช่แพ้แล้วผ่านนะครับนี่ไม่ใช่คือการแพ้แล้วมาโวยวายนะเพื่อนๆนะ
ใช่ พี่ อันนี้หลุดอันนี้ หลุดเนื่องจาก
भाई ये क्या तो मैच स्टार्ट होने से पहले ही खत्म हो गया भाई।
ไม่รู้เป็น อะไรครับไอ้นั้นมันไม่เข้ามามันหายออกจากห้อง
น่าจะระบบมีปัญหาหรือเปล่า <laughs> น่าจะระบบมีปัญหาหรือเปล่า
น่าจะ ลืมเปิดหรือเปล่าลืมเปิด
มากดใหม่ละกดใหม่ละแล้วไอ้นี่นะเพื่อนๆนะมันแปลกๆตรงที่ว่าเวลาที่มันเข้าเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะหลุดในเกมแรกๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะเราก็ต้องเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยหลายๆครั้ง
<laughs> หลุดตลอด โอเคมาแล้วครับคนดูมาแล้วเนี่ย
ओके यहाँ पे आ चुके हैं जी गाइस, white यहाँ पे आ चुके हैं।
ยิงแล้วครับไม่ โดนครับไม่โดน โอ้โหฟาร์มาร์นะครับ
ก็เก่งเกินแล้วเดี๋ยวทุกคนดูปฏิกิริยาของเจ้าของช่องที่กำลัง stream อยู่นะฮะไอคนอินเดียที่อยู่ทางซ้ายล่างเนี่ยดูปฏิกิริยานะคือปกติแล้วไอเนี่ยมันจะพูดเป็นหอยตับเลยมันจะตุ๊กตะกะปะตะปะตะปะโตซิลิกตะตะตะซาปาราตาการาตะกะตะตะซอ
มันยังงง
แต่พอมันเจอดอกเนี้ยมันเลยมันงงเลยมันก็พูดอะไรไม่ออกครับทุกคนนะฮะมันก็แบบไอ้เหี้ยกูต้องทำยังไงวะเนี่ย
ใช่
stream คา stream กูเลยมาเปิดโปรใส่กูไอ้สัตว์
แล้วผม พี่แก๊สเห็นผมโดนไหมเมื่อกี้แดง2 เม็ดเลยใช่ไหม
ใช่ไม่มี
ปืนฟาร์มาร์พี่บิ๊กก็โดนเกมแรกพี่บิ๊กก็โดนอย่างนี้เลยมันโดดมา 2 เม็ดเหมือนกัน
สองดอกเลย ดอกละ 100 กว่ามึงเกินไปอ่ะ
เนี่ยนี่เป็นเกม2นะครับเนี่ยคนดู
ดูกันเอาเองก็แล้วกันนะครับทุกคนนะพี่กัตยังไม่ตัดสินนะ
อัน นี้มาดูในมุมมองของไว้นะครับคนดูดูนะครับผมแบบพยายามที่สุดแล้วดูผมไม่โผล่เลยนะ
चलो गाइस यहाँ पे फर्स्ट गेम पे यहाँ पे बाजी मार लिया और दूसरे राउंड
ดูดิ โอ้โห คือโผล่คือตายมันไม่เนียนตรงที่ว่าไม่รอให้เราแบบมีการยิงกันไปยิงกันมาสลับไปสลับมามีพลาดบ้างไม่พลาดเลยมึงตึงสัตว์
เดี๋ยว ผมขออธิบายก่อนละกันพี่ก็คือเกม Free Fire นะครับตอนเราเล่นสร้างห้อง1-1นะครับผมใครที่กระโดดออกขวาคนนั้นจะได้เปรียบมากๆครับซึ่งต้องบอกเลยว่าคนที่เขาเล่นเก่งๆเขายิงกันเขาจะยิงแต่ขวาครับโดดหมุนกันไปมาครับไม่ได้ยิงกันแต่อันนี้คือผมออกขวานะแล้วก็คือเขาออกซ้ายอย่างเดียวเลย
ทุกคนดู react อีเจ้าของช่องดูสีหน้าท่าทางมันเนี่ยมันเงียบเลยจริงๆมันพูดเป็นหอยตับเลยนะทุกคนนะลองไปดู
444 ना नोजलू कौन जीतेगा
นะถ้าไม่เชื่อผมนะมันพูดรัวมากแต่พอมาเจอดอกเนี้ยมันก็คงจะงงว่าโอ้บิ๊กกิ
नो भाई, आप लोग का ओपिनियन बताओ।
X2 มึงโดนแล้ว
<laughs>
เฮ้ยคือขอโทษสำหรับคำหยาบคายนะครับน้องๆฮะคือมันเป็น feeling ไว้เพื่อนๆคือมันออกมาจาก inner ส่วนลึกอ่ะคือ
ใช่ครับ
what the fuck คือกูงงกูแบบอะไรของมึงวะเนี่ยฮัลโหล
ดูมันออกซ้ายนะครับดู ออกซ้ายหัวแตก
ดูดิแล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยยิงกันมาก่อนไม่เค่ยมีการปะทะกันมาก่อนดอกเดียวช็อตเดียวไม่มี
ใช ช็อตเดียวตายช็อตเดียวตาย
เนียนไม่มีเนียนเลยเหมือนกับแบบแล้วไงกูโปรแล้วไงแล้วมันทำไมเหรอ่
ใช
ทำไมเหรอโอ้โหกูปวดตับ
อันนี้เกมที่4แล้วนะเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่เห็นขาวเลยนะนี่ขนาดเราเล่นเชิงออกขวาแล้วเราได้เปรียบแล้วอะแต่ยังไม่เห็นขาวเลย
ใช่ ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่ามีพลาดบ้างยิงพลาดบ้างมีชั้นเชิง
ใช่
ตั้งไอ้วอลกันไป
Let's see guys यहाँ पे स्कोर हो चुका है।
กันมาไม่มีนะเจอหน้าปุ๊บยิงตายดูนะเพื่อนๆนะ
ไม่มีพลาดเลย
क्या
ตั้งแต่เริ่ม เกมที่4นี้มาเนี่ยยังไม่มีการยิงกันแม้แต่ดอกเดียวนะครับทุกคนนะดูนะ
bro try now, try now.
ใช่อยู่แต่ไอวอลครับผม
ยังไม่มีการยิงสักแอะเดียวนะครับอ่ะยิงไปหนึ่ง
เห็นปะ
ยิงไปหนึ่ง เห็นไหมฮะ
Approve no. Okay, I will ask and tell you for your match.
โอ้โห
จุ้ง
มันชิว
ไม่มีเหลือ
ชิวที่นิวยอร์กครับเพื่อนๆเหมือนแบบเดินเล่นที่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์แล้วก็เดินผ่านแล้วก็สะบัดปืนโอ้โห
ใช่ ชิว
สะบัดปืนยัง
Guys मेरे को लग रहा है भाई इजी गेम होने वाला है।
ไงก็โดนหัวทุกดอก
ๆใช่พี่มัน
कैसे bro, only red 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 red
คือน่าจะเป็นฝั่งอาหรับว่ะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าไอ้
damage.
white 444เนี่ยมันเป็นคนประเทศอะไรกันแน่นะ เพื่อนๆนะที่เข้าใจ
I think Vicky के पास कोई ऑप्शन नहीं रहने वाला है इस बार।
เนี่ย น่าจะออกไปแนวทางอาหรับนะ โอ้โหรู้สึกยังไงวะตอนนี้ 50แล้วเกิดมาในชีวิตอะเล่น
ใช่
1-1 กับใครก็ไม่เคย
คือ
50 นะครับเพื่อนๆ
ผมไม่เคยเจอที่คนที่ยิงแม่นขนาดนี้นะครับ
कर भाई सब्सक्राइब
ไม่
ใครๆก็ไม่ลงแต่ตอนเนี้
भाई देखो ऐसा नहीं है भाई
ย ไว้มันมาแทนที่ผมแล้วนะครับทุกคน
ดูพี่มองไปเอาใหม่ 3 2 1
अभी ना एक प्रोग्राम होने वाला है गाइस,
เนี่ยอันนี้มันโดดให้ยิง
คือเชี่ย
विकी का भी हेडशॉट
เชี่ย
สามศพด้วย
เชี่ยแล้วยิงซ้ำศพด้วย
लगता है गाइस क्लोज आउट कर
อ่ะมันคงจะตลกอ่ะมันคงจะฮา
ไม่ใช่เมื่อกี้ผมยิงมัน
อ้าวเรายิงมันเห
तो गैरी शुरू करेगा, हैकर तो नहीं
รอ
ไม่ใช
बोलता,
่
ซ้ำศพโตแล้วน้องโต
ใช่
เฮ้ย
สามศพด้วย
คือด้วยความที่เราเองก็แบบงงหงุดหงิด ใช่ป่ะเดี๋ยวนะพี่ผมขอรีกลับไปดูใหม่อีกรอบนึงได้ป่ะ
हैकर का नहीं पूछ रहा से प्रोग्राम होने वाला है गाइस,
นี่แหละ
เห็นไหมคือมันโดดให้ยิงเว้ยมันโดดโดดโดดเล่นให้ยิงแล้วมันไม่ยิงเว้ยอย่างที่น้องตู่บอกนะทุกคนนะคือช็อตนี้ในเกมที่6เนี่ยมันคือพยายามปล่อยแต้มให้เรายิงเหมือนกับแบบนี้นะครับทุกคนนะ
ใช่ มันโดดให้เรายิงนะครับ
बट देखते गाइस
เห็นปะ
นี่นะครับจังหวะนี้นะทุกคนนะมันเปิดตัว
โดด
นะครับทุกคนฮะ
अब वो तो जब भी पता चलेगा। अभी ना एक प्रोग्राम
เห็นไหม
แล้ว
होने वाला
กระโดดปุ๊บให้ผมยิงเลย
ก็โดดปุ๊บ เห็นไหมฮะโอ้โหดอกนี้หัวแตกไปดิไอ้ไว้444
ใช่
คือตอนสถานการณ์จริงๆอ่ะพวกเราอยู่ใน
นอนให้นาน
Discord แบบหลายคนนะครับคือเฮมาก
ๆใช่
ฮามากไอสัตว์แต่ไม่ได้อัดคือตั้งตัว
बट वो तो गैरी नहीं प्रूव करेगा ना, हैकर तो बोल सकते हैं ना, जब तक गैरी नहीं बोलेगा कि
ไม่ทันกำลังตกใจอยู่ก็เลยไม่ได้อัดไว้นะเพื่อนๆนะ
ใช่ครับ
भाई
ก็เลยต้องมาย้อนดู replay แบบนี้ให้เพื่อนๆเห็นนะครับแล้วก็เอามาแบบวิเคราะห์ให้กันเห็นสดๆกันมาเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะ
यहाँ पे बट मेरे को यार एक बार let's go guys, आगे बढ़ते हैं। अबे 5 किल कर चुके हैं white बंदा, बस थोड़ा सा दिख जाए 2 सेकंड भाई, रिकॉइल भी नहीं होता है भाई। How bro,
โอ้โหง่ายดายสบาย
what
วิเดียว
บือไอ้นักพากย์นี่ยังอึ้งเลยอ่ะยังไปไม่เป็นเลย อ่ะ
Vicky भाई
ใช่ไปไม่เป็นแล้วอ่ะเม็ดเดียว
เนี่ยครับทุกคนนะเกม
फिर तो मतलब फिर तो अभी से मैं फिर तो दे देता हूँ भाई 444 1v1 की चैलेंज
สุดท้าย แล้วนะทุกคนนะ จับตาดูดีๆนะในเกมสุดท้ายนะครับทุกคนนะลักษณะวิธีการคือแม่งแบบเดียวกันหมดเลยครับ
टूर्नामेंट, क्योंकि
เกมแรกมาเกมนี้ยังไม่เห็น damage ขาวสักนิด เลย
OP guys OP.
เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยคือเดี๋ยวอธิบายก่อนมันเกมนี้ตู่เหมือนตู่นอนด้วยใช่ไหม
เป็นเกมที่ผมกับพี่บิ๊กหาวิธีจับโปรครับว่าถ้าเรานอนมันยิงเราโดนไหม
คือโดยปกติแล้วนะทุกคนนะเวลาที่เรานอนอ่ะแล้วเราหันหลังอ่ะมันจะไม่สามารถที่จะยิงหัวได้เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะมันยิงไม่ได้เว้ยมันยิงไม่ได้แล้วถ้าเกิดมันยิงได้เนี่ยทุกคนก็ตัดสินเอาแล้วกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับทุกคนคือจะทำยังไงให้แม่งยิงไม่ได้แล้วพยายามจะจับให้ทุกคนเห็นชัดๆไปเลยว่าไอสัตว์นี่มันไม่ใช่เข้าใจไหม
ใช่ครับ
लेकिन गाइस मोबाइल्स का हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, मोबाइल्स के भी।
ดูดิดูดิดูดิ
มันไม่ยิงอะพี่มันรู้
ดูดิคือเราไม่ยิงแล้วเห็นไหมฮะคือเราสู้ไม่ได้แล้วเรา
มันไม่ยอมยิง
ดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะ
ओ भाई ये क्या
เห็นป่ะ
มันไม่ยิงเห็นปะ
ทั้งที่มันยิงได้นะมันอัดตัวก็ได้
ใช่แต่มันไม่ยิง
แต่มันไม่ยิง
แต่อันเนี้ยชัดเลยผมกดนอนตอนเนี้ยพี่ผมนอนปุ๊บมันโดดมาปั้งเลยกดนอนละดูนะปั๊บก็คือตัวผมนอนไปแล้วนะ
เอ้ยแล้วมันยิงได้ยังไงอ่ะ มันยิงได้ยังไงเมื่อกี้มันเห็นตัวเราเหรอ
ใช่ มันโดดมาแบบเหมือนมันยิงมั่วๆดูนะวิเดียว
เดี๋ ยว ดูนะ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 เดี๋ยวกูจะโซโลเพื่อนๆดูนะดูนะ
พี่ลองกดดู นอนปั้ง
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นป้าผมนอนอยู่ด้วย
คือเราโผล่มาแค่เสี้ยววิอะครับทุกคนนะดูใหม่นะดูใหม่นะ ทุกคนดูนะครับดูนะฮะ เห็นไหมฮะ
นอน
นอนเห็นไหมฮะจังหวะมุมเนี่ยมันโผล่มาแค่กระจิ๊ดเดียวเองไงเห็นไหมฮะจากไอ้บอลเห็นไหมฮะจากมุมเนี้ยจากซอกเนี้ยแล้วน้องตูเนี่ยเอียงประมาณ45องศา
ใช่ เมื่อกี้คือผมนอนแล้วพี่มุมกล้องมุมผมคือนอนละ
ใช่ใช่มันนอนลงมาแล้วเนี่ยดูนะดูนะ
ใช่นอนแล้ว
เห็นไหมฮะนี่คือมุมที่มันยิงนะเพื่อนๆครับแล้วแม่งดอกเดียวด้วย
เห็นไหม ดูกระสุน
Desert Eagle
พี่เห็น <laughs> กระสุนมันไปไหนพี่เห็นรอยกระสุนเปล่า
เนี่ยกระสุนน่ะ
มันไปไหนแล้วมันโดนผมได้ไงผมนอนอยู่
คือกระสุนแม่งยิงตรงนี้อ่ะครับทุกคนนะฮะกระสุนแม่งยิงตรงนี้ตัวคนแม่งอยู่ตรงนี้อ่ะสบายใจ
ใช่
7-1 ชิวๆที่นิวยอร์ก
भाई साहब, हेडशॉट एक और
ชิวๆเลย
हेडशॉट।
มันไม่เกรงกลัวอะไรเลยอ่ะทุกคน WHITE นะทุกคนฮะนี่นะทุกคนฮะไว้444เพื่อนๆ2,800,000ติดตาม1ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้าน3ล้าน2ล้านมึงเปิดโปรทำคลิปฮัลโหลหรือยังไงก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่ตัดสินใครว่ายังไงก็ลองดูแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคลิปเนี้ยมันมีเงื่อนงำอะไรอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั้นตู่
ใช่ครับมันแปลกๆมันไม่ใช่คนแล้วเทพแห่งอย่างเรายังเอาไม่ลง
ทุกคน มันไม่ใช่แล้วนะมันไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวเราจะพยายามมาจับผิดกันใหม่ใน EP หน้านะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปในช่องของไว้
ใช่ครับ
444 กันดูอีกรอบหนึ่งนะฮะแบบละเอียดยิบทุกวินาทีใครอยากจะให้มีรอบต่อไปน้องตู่อ่ะบอกคนดูไปเลย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูอีกรอบนึงโอเคครับก็ขอบคุณคนนะที่เข้ามาชมเลยนะผมก็จะพยายามดูซิว่าชาตินี้ผมจะยิงได้เหมือนเขาหรือเปล่าโอ้ผมเพราะว่าผมก็ตึงแล้วนะประเทศไทยผมก็ว่าผมก็ตึงอยู่นะแต่ผมทำไม่ได้แบบเขานะผมต้องบอกเลยผมทำไม่ได้ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมติดตามแกงทูนะครับขอบคุณนะครับการล็อกตัวเป็นการล็อกหัวแทนเข้าใจปะกดยิงก็คือจะเข้าหัวจากการที่เรากดยิงมันจะเข้าตัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยสคริปต์ไม่โดนแบนด้วย
ก็คือว่ามันไปแก้ไขตัวเกม
มันเหมือนพวกมอสปักธงอะเห็นปะ
อ๋อ
ที่เราไม่มีปักธงแต่เราไปทำให้มันเป็นปักธงแบบคนอื่นจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นอย่างเงี้ยจากการยิงตัวกดยิงปุ๊บมันจะยิงตัวจะกลายเป็นกดยิงปุ๊บมันจะยิงหัวมันจะไม่ยิงตัวมันจะยิงหัวแทน
คือเปลี่ยนรูปแบบของตัวเกมที่มันล็อกตัว
ใช่เปลี่ยนรูปแบบ
ไปล็อกหัวแทน
อย่างของเราตัวเกมของเราอ่ะตัวไฟล์ของเราที่เราโหลดมาใส่ BlueStacks อ่ะมันจะเป็นแบบแนวเดิมๆคือล็อกตัวต้องลากหัวแต่ของมันคือมันเปลี่ยนตัวไฟล์ต้องลากให้มันขึ้นหัวเป็นกดยิงเฉยๆก็เข้าหัวเลย จะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าจะยิงตัวก็คือต้องดึงเมาส์ลง
น่าจะเป็นแบบ